สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ กลีบซ้อนสีแดงนะคะ ฟูๆนะคะ สีแดงสดสวยนะคะ มีขีดขีดสีขาวนะคะ ตรงกลางกลีบนะคะ บางกลีบนะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่าเลสพิคอกนะคะ เป็นแดงดอกซ้อนที่สวยสดมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ดอกไม้ สีแดงนะคะ ว่านสี่ทิศ มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีหลายตัวนะคะ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะ สีของว่านสี่ทิศนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อ่อนบ้างเข้มบ้างนะคะ อยู่ที่เรา ให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ แล้วก็อากาศด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มา มาสี่ทิศนะคะ หุบไปแล้วนะคะ สองดอกนะคะ ดอกนี้ยังไม่บานนะคะ ดอกนี้กำลังจะบานนะคะ เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะ สีแดง กลีบซ้อนนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นเกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ ถ้าจะมีเกสรตัวผู้มาก็จะมีไปปลายกลีบนะคะ จะมีขนฟูๆนะคะ เราสามารถนำเกสรตัวผู้ของสีแดงนะคะ กลีบซ้อนนะคะ ไปผสมตัวอื่นได้ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เราก็ใช้เกสรตัวผู้นะคะ สีแดงนะคะ มาผสมกับตัวนี้นะคะ มิเนวานะคะ ตัวนี้บานวันแรกนะคะ อ่า ตัวนี้นี่ ดอกนี้บานวัน วันที่สามแล้วนะคะ สังเกตเกสร ตัวผู้นะคะ เขาจะ ชูคอขึ้นมานะคะ รอรับเกสรแล้วนะคะ กลีบเขาจะกลีบใบเขาจะอ่อนๆแล้วนะคะ เราสามารถ ผสมเกสรให้ได้เลยนะคะ ดูที่เกสรก็ได้นะคะ เขาจะชูคอขึ้นมา แต่ถ้าบานวันแรกเกสรเขาจะตก แล้วก็จะยังไม่อ้านะคะ ปากยังไม่อ้า นี่นะคะ ส่วนกลีบซ้อนนะ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นเกสรตัวเมียนะคะ เราก็สามารถใช้เกสรตัวผู้ของเขานะคะ สีแดงไปผสมข้ามสายพันธุ์ได้นะคะ สีแดงมีหลายตัวนะคะ บอกแล้ว สีแดงนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ได้มีตัวเดียว ก็กำลังบานเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ เก็บไว้ดูนะคะ ลง YouTube ไว้ดูนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ กล้วยจะพยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้นะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบดอกไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดอกว่านสีทิศนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บานจริงนะคะ ภาพไม่ได้จกตานะคะ เก็บทั้งภาพเก็บทั้งวิดีโอนะคะ จัดฉากจัดมุมสวยๆนะคะ แล้วก็จะถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดู ส่วนมากก็จะออกมาสวยทุกภาพนะคะ สำหรับกล้วยนะคะ ก็พยายามจะเก็บภาพให้สวยที่สุดนะคะ ถ่ายทุกแสงนะคะ ไม่ว่าใช้แฟลชโทรศัพท์หรือแสงพระอาทิตย์ก็สวยนะคะ แต่พระอาทิตย์ยังไม่มานะคะ นี่ก็ดูแบบธรรมชาติไปก่อนนะคะ ถ้ายิ่งแฟลชกล้องก็ยิ่งชัดเลยนะคะ กล้องบางตัวนะคะ บางตัวก็จ้าเกินไป อยู่ที่โทรศัพท์ด้วยนะคะ การถ่ายภาพ แต่ของจริงสวยแน่นอนนะคะ อยากดูของจริงนะคะ ตามมาดูที่สระบุรีนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะลง YouTube ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามมาได้นะคะ จะหมดหน้าเขาแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะ แต่สอบถามเข้ามาได้เพราะว่าหัวก็บังคับได้นะคะ แช่ไว้ในตู้ได้นะคะ ออกมาจากตู้เขาก็จะบานให้เราเห็นเลยนะคะ มีวิธีบังคับดอกนะคะ สนใจตัวไหนนะคะ ที่กล้วยลงไว้นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เรามาพูดคุยเล่นกันได้ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วิธีผ่าหัวขยายพันธุ์กล้วยก็ลงไว้คร่าวๆไว้แล้วนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆได้นะคะ วันนี้กล้วยก็มาถ่ายตัวนี้นะคะ แดงดอกซ้อนนะคะ มีนามว่าเลสพิคอกนะคะ ค่ะ กล้วยก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ